ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile ยี่สิบเอ็ด กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่กับกิจกรรม Head to Head นะครับก็ช่วงนี้นะครับกิจกรรม Fall Festival ก็เหลือเวลาอีก สิบแปด วันนะครับก็ไม่มี events อะไรเข้ามาใหม่นะครับก็ดู Head to Head ไปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะไปดู Head to Head ของผมนะครับก็ฝากช่วยเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิป Head to Head คลิปนี้นะครับ Key Player นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับพี่ตู้ของเรานั่นเองนะครับลูมิลู lukaku นะครับก็เป็นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับแต่อันนี้ผม trade ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วนะครับก็อัพ rank มาแล้วด้วยนะครับ rank สิบหกนะครับก็เป็น boost speed นะครับมาดูค่าพลังกันครับ speed ต้น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ sprint speed หนึ่งร้อยสี่สิบ จบสกอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ shot power หนึ่งร้อยสี่สิบ long shot หนึ่งร้อยสี่สิบ positioning หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แทบหมดเลยนะครับแล้วก็ heading ก็หนึ่งร้อยสี่สิบ เช่นกันนะครับแต่ว่า jumping แค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็มี strength หนึ่งร้อยสี่สิบ ด้วยนะครับโอ้โหค่าพลังโหดมากเลยนะครับสำหรับพี่ตู้ของเรานะครับ ไปครับเดี๋ยวเราก็จะไปกด head to head กันนะครับ สำหรับพี่ตู้ของเรานะครับก็ บางคนเขาบอกว่าร่างนี้ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ก็สำหรับพี่ตู้นะครับก็ยืนคู่โรนัลโดเลยนะครับโอโจโจ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบหกนับสูสีนะครับสำหรับ โอ วี อาร์ ครับของเราร้อยแปดสิบเจ็ดของเขาหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ ชื่อคุณมากเลยนะคุณคุณเสลอเหรอครับ มาครับเกมเริ่มแล้วนะครับผมบุกจากซ้ายไปขวานะครับอยู่ในเสื้อทีมของอาร์เซนอลนะครับโอเคหวัดดีจ้าเบคแฮม ฟานได วิดิก มาที่เดวี่ครับ ว่าจะส่งสติกเกอร์ไปไม่มีเวลาส่งนะครับไม่เป็นไรครับมาเอาส่งมาแล้วครับ แต่สติกเกอร์ทั้งเกมไหม อยู่ที่ฝั่งเขานะครับตอนนี้อยู่ที่โมราตาตักออกขวาไปครับมีวิ่งเติมสอดขึ้นมาหนึ่งคนนะครับชีเคียซ่าโอ้โหโดนวารานปั๊มลูกนี้หงายท้องเลยครับ ยังตัดได้ครับโลคาเตลลี่โลคาเตลลี่เข้ากลางมาที่โมราตาพลิกพยายามจะไปครับจะได้ยิงไหมยังม่วนอยู่ฟานไดเขี่ยออกมาหนีออกมาได้ครับเฟอร์นันเดสถากออกมาที่ออเลสนะครับทำไงลูกนี้มี lukaku อยู่โอ้โหเดินโดนเดลิกแย่งไปครับโรเบโตคาร์ลอสเปียโรโอ้โหดาราอะไรแม็กเคนนี่ นักเตะแต่ละตัวเอาเอาเรื่องครับ โรเบโตคาร์ลอสเล่นชิงกับดิเบล่าครับออกซ้ายมาที่ดิเบล่าเข้ากลางมายังไงครับลูกนี้แมคเคนนี่โดนฟันไดปั๊มไว้ออกมาที่เบคแฮมไม่ถึงครับถึงโลคาเตลลี่เปียโร แมคเคนนี่ตักขึ้นมารอบนี้มุงมาทางซ้ายยิงเลยครับโอ้โหตวัดยังไงเอ่ยลูกนี้อื้อหือโอบักยังตามกลับไปเอามาได้เกือบไปอ้าวกลายเป็นลูกฟาวด้วยครับลูกนี้ ถึงเข้าก็ไม่ได้ประตูนะครับฟาวไปก่อนแล้วโอบักจะได้เตะยาวขึ้นไปครับ เตะออกไปทางซ้ายนะครับโรนลโด มี lukaku ไปเก็บมาโดนเบียดแย่งคืนไปโลคาเตลลี่ไงออกขวามาที่เคียซ่าเดวี่ปั๊มไว้ครับเป็นลูกออกนะครับ ก็จะเสียทุ่มนะครับลูกนี้แมคเคนนี่ได้ทุ่ม ทุ่มเข้ามาที่เคียซ่าเคียซ่าออกมาที่โลคาเตลลี่เข้ากลางมาที่เปียโรยังไงยึกยักยึกยักอยู่จะยิงไหมหืมช้าไปแล้ววิดิกตัดไปได้เบคแฮมแทงโอ้โหเบาไปหน่อยลูกนี้ไม่ถึงแน่เลยครับโดนกูดาโดเอาคืนไปโลคาเตลลี่อยู่ที่กาก้าตัดกลับมา แมคเคนนี่เอาคืนไปลูกนี้เปียโรยังไงเอ่ยหัวตักออกมาลูกนี้โอ้โหยังขวางไม่ได้ครับเกือบไป ฟันไดเฟอร์นันเดสออกมาที่ตอเลส ยังไงครับลูกนี้จะไปแล้วครับตะกาก้าพลิกมาสวย lukaku ส่งชิงออกมากาก้าแทงมาลูกนี้ยังไงตอเลสหลุดแล้วครับยังไงเอ่ยจังหวะนี้จะได้โยนเข้าไปหน้าประตูหน้าประตูมีไหมไม่ถึงไปครับตวัดยิงเรียบร้อยเลยครับ กระโดดวอลเล่สวยงามครับลูกนี้กาก้ายังโหด จักรยานอากาศครับเข้าเสาแรกไปเลยครับขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดิบาร่าเคียซ่าโดนโรโนปั๊มไว้ไงโรนโดตวัดกระชากมาหนึ่งจังหวะสองจังหวะได้ครับจะได้โยนหน้าประตูมี lukaku กับเบคแฮมโยนเข้ามาลูกนี้ lukaku ยังไงมงเกือบไป เตะบึ้มออกมาก่อนได้ครับ อ่าหมดเวลาครึ่งแรกครับนึกว่าจะโดนสวนด้วยนะครับหมดเวลาไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันต่อนะครับ พี่ตู้ยังไม่มีประตูนะครับต่อเกมนี้ ดิบาร่า โดนแบ็คแฮมปั๊มไว้ยังไงลูกนี้ถ่างเอาไปที่โรนโดยังไงลูกนี้กระชากไปหนึ่งจังหวะสองจังหวะไปยังไงจะต่อไหมจังหวะที่สามมาได้ถึงหน้าประตูโยนครับลูกนี้โยนเข้ามาหน้าประตูยังไงที่ตู้เราสองจังหวะสองทีแล้วครับเบ็คแฮมหม่งลูกนี้ก็โดดปัดออกไปได้ได้โอกาสหม่งสองทีนะครับพี่ตู้ของเรายังหม่งไม่ได้นะครับแต่โยนโด่งขึ้นมาลูกนี้เดวี่ยังไงเอ่ย เบคแฮมครับยังไงเอ่ยวารานออกมาที่โรนโดออกมาที่กาก้ายังไงครับลูกนี้โดนเกียวกูดาโดเอาคืนไป กาโรโดเคียซ่า ออกมาที่เดบาร่าเดบาร่าออกมาที่โลคาโตรีตักมาสวยลูกนี้หลุดครับยังไงเอ่ยโมราต้ายังไงเดวี่ทันไหมจะได้ยิงไหมเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสียจนได้ครับโอ้โหวิ่งเบียดไปโมราต้าไม่ได้ครับครับสำหรับเดวี่ น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับเดวี่น่าจะแทงออกไปแย่สักหน่อยครับโอ้โหจังหวะเบียดกันนะครับ ยิงเข้าไปลูกนี้โอบักหมดสิทธิ์ครับมาดูเกมมันต่อครับที่กาก้า กาก้ามาเลย lukaku lukaku ออกไปทางซ้ายที่วารานแค่เติมสูงเลยครับวารานเกมนี้ออกที่ lukaku ยังไงกระชากมาหลุดติดโลคาเตลลี่ได้ทุ่มนะครับ จะได้ทุ่มนะครับ lukaku lukaku ทุ่มมาที่วารานวารานยังไงครับมองหาเพื่อนอยู่ส่งกลับคืนมาที่ lukaku พลิกมาสวย lukaku ลูกนี้โยนเข้ามาลูกนี้หน้าประตูยังไงเอ่ยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับเป็นตอเลสสองประตูต่อหนึ่งครับ ชิงมงได้ก่อนครับตอเลสลูกนี้ เคียซ่าเคลียร์มาเริ่มมา พลิกไปหนึ่งจังหวะสองจังหวะติดเบคแฮมยังไงแทงมาลูกนี้ lukaku โดนบูนูชี่เอาคืนไปครับตรงไงโมราต้าออกขวาไปสวยเคียซ่าพลิกไปสวยยังไงแต่ออกมาที่โลคาตูรี่พยายามจะไปยังได้อยู่ครับเคียซ่าตวัดกลับมาตวัดกลับมาเรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อยเลยแม็กคินนี่สองสองเอาดีครับ เกมสูสีมากครับ ลูกนี้มงสู้ไม่ได้เฉยเลยครับโดนแม็กคินนี่เฉยเลยสองประตูต่อสองโรนัลโดนาทีที่เจ็ดสิบหกแล้วยังพอมีเวลา lukaku ยังไงเอ่ยลูกนี้กระชากไปติด อยู่ที่แม็กคินนี่นะครับโกดาโดเตะออกมาอ๋อเตะไม่ดีครับเสียเลยลูกนี้เตะเป็นลูกทุ่มนะครับ วารานจะได้ทุ่มทุ่มมาที่เบคแฮม เบคแฮมมาที่โรนัลโดยังไงเล่นชิงกับเบคแฮมแทงมาสวยลูกนี้จังหวะนี้โรนัลโดจะได้โยนครับโยนไป lukaku ขอหนึ่งลูกเรียบร้อยครับพี่ตู้ติดไฟ เอาครับพี่ตู้ทำได้ครับ สามประตูต่อสองนะครับ นึกว่าจะไม่มีประตูแล้วนะสำหรับเกมนี้สำหรับพี่ตู้ของเราพี่ตู้ติดไฟ ยังไงเอ่ยกระชากมาไงนาทีที่แปดสิบห้าแล้วเอายังนัวกันอยู่ เอาขึ้นมาได้ไหมวาลานชิงมายังไม่ได้ลูคาเจลลี่จะโดนไหมจะโดนสามประตูต่อสามไหมยังไงกระดกกลับมาหน้าประตูลูกนี้ฟานแต่ให้เตะทิ้งออกไปก่อนเลยดีกว่าครับ ไม่ให้พ้นขีดอันตรายไปก่อน เคียซ่า แทงออกมาสวยลูกนี้ยังไงครับลูกนี้ได้โยนกูดาโดโยนเข้ามาลูกนี้ฟานไดมงเคลียร์มาได้ยังไงครับลูกนี้กาก้าวิ่งไปหวดออกมาก่อนครับ ยังไงเอ่ยอ้าวยังไงจะหลุดไหม lukaku มีเวลาไหมยังไงโอ้โหโบนุชี่กระแทกทีเดียวหงายท้อง กรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลานะครับก็ชนะเฉือนๆไปเลยครับสามประตูต่อสองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ key player ของเราก็คือโรเมลู lukaku นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป head to head นะครับ key player ของเราก็คือ lukaku นั่นเองนะครับสำหรับ lukaku ร่างนี้นะครับก็ได้มาจากกิจกรรม Top Transfer นะครับในสายพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับก็สำหรับค่าความสามารถของ lukaku นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับในส่วนตัวคิดว่าถือว่าโอเคนะครับแล้วก็คิดว่าจะใช้ต่อนะครับก็คิดว่าจะไม่ขายนะครับก็ถือว่ามีความเร็วนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ เบียดแย่งกับคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีความเร็วนะครับแล้วก็หม่งดีด้วยนะครับแต่ก็มีแอบติดอยู่ในใจนิดๆนึงนะครับว่าว่าเหมือนกับว่ามันไม่ว้าวเท่ากับร่างที่แล้วนะครับในการ์ดร่างที่แล้วน่าจะว้าวมากกว่านะครับน่าจะเด็ดมากกว่าแต่สำหรับร่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับสำหรับที่มานะครับก็ อัพขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับค่าความสามารถของลูเมลู lukaku นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าเป็นยังไงมากนะครับสำหรับการใช้ลูลูเมลู lukaku สำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็เก็บแต้มนะครับรอไปค่าเดินสายพี่มีก็ได้แน่นอนนะครับหรือจะไปหาซื้อดูดูในตลาดก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะสั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ